โอ้ย โอ้ย
ลุงเบิ้มเป็นอะไร
ไม่รู้ว่าตัวอะไรกัดนะครับ
โอ้ตายแล้วดูสิเลือดออกด้วยอ่ะสงสัยจะเป็น โอ้ อย่างนี้นะถ้างูกัดเนี่ยมันต้องดูดพิษนะเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เดี๋ยวไม่ใช่นะครับทั้งสองคนกำลังเข้าใจผิดผมไปอบรมกู้ภัยมาเขาบอกว่าถ้าโดนสัตว์มีพิษกัดต่อยอ่ะต้องปฐมพยาบาลอย่างถูกวิธีคุณหมอเขาสอนมาแบบนี้ครับ
เมื่อถูกสัตว์มีพิษกัดต่อยหลายคนดูในหนังหรือละครและมีความเชื่อแบบผิดๆที่ว่าต้องขันชะเนาะหรือใช้ปากดูดพิษออกจากแผลซึ่งห้ามทำโดยเด็ดขาดจะเป็นอันตรายทั้งคนไข้และผู้ปฐมพยาบาล การปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกต้องควรทำดังนี้ 1. ตั้งสติอย่าตื่นตกใจ 2. พยายามมองหาสัตว์ที่กัดหรือต่อยโดยไม่จำเป็นต้องนำสัตว์ชนิดนั้นมาโรงพยาบาลถ้ามีกล้องถ่ายรูปให้ถ่ายรูปมาแล้วนำมาให้แพทย์ช่วยระบุชนิดของสัตว์มีพิษได้ 3. ล้างแผลให้สะอาดโดยใช้น้ำเปล่าและยุ่งกับแผลให้น้อยที่สุด ถ้ามีเลือดออกให้สามารถใช้ผ้ากดหยุดเลือดได้ไม่แนะนำให้ขันชะเนาะดูดแผลกรีดแผลหรือใช้แอลกอฮอล์ราดแผลหรือฟอกด้วยสบู่โดยเด็ดขาดและถ้าไม่แน่ใจว่าโดนสัตว์อะไรกัดให้นึกถึงสัตว์ที่รุนแรงที่สุดคืองูดังนั้นแนะนำให้มาโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ติดตามการรักษาได้อย่างเหมาะสม